วันนี้พามาให้ชม ผลมะอึกครับ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับ มะเขือครับ เป็นไม้โบราณ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ ทำตำน้ำพริก นะครับ วันนี้ก็มาเจอที่บ้านญาตินะครับ บ้านญาติก็ขออนุญาต ถ่ายทำเผื่อ น้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ผลมะอึก มีลักษณะผลนะครับ ความสูงเท่านี้นะครับ เนี่ย นะครับ เป็นเม็ดอ่อนๆ ก็จะมีดอก อันนี้เป็นต้นเขากลับหลังนะครับพอดีมุม เนี่ยใบเป็นแบบนี้ ถ่ายจากด้านหลังนะครับ ให้โชว์ผล ผลเขาจะออกอยู่ ด้านหลังใบ ถ้าถ่ายด้านหน้าจะไม่เห็นนะครับ ก็เลยต้องถ่ายหลังใบ ใบจะมีขนนะครับ ทั้งหน้าใบ และหลังใบ เป็นแฉกๆดาวๆอย่างนี้นะครับ ใบแบบนี้ก็จะมีขนขึ้น ส่วนดอกจะเป็นสีขาวนะครับ ดอกเป็นสีขาว หลังใบ อันนี้หน้าใบนะครับ เนี่ยผมถ่ายจากหลังใบ นี่ผล ส่วนใหญ่เขาจะใช้ผลสุกนะครับ นะครับ ลักษณะจะมีขนแบบนี้นะครับ จะผ่าให้ดูนะครับ เนื้อใน จะลองดมให้ดูนะครับ กลิ่นก็คล้ายมะเขือนะครับ แต่เมื่อผมทิ้งเอาไว้สักหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะได้กลิ่น หอมหวานเหมือนเหมือนน้ำในข้าวหมัก ผมจะลองรับประทาน ด้านในก็จะมีเม็ดเยอะทีเดียว รสชาติเปรี้ยวๆ แต่ว่า รสชาติมันเปรี้ยวนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า รสชาติดีกว่ามะเขือทั่วไป เปรี้ยวไม่เหมือนมะนาวจะมี รสเฉพาะตัว เหมือนกินลูกอะไรสักอย่าง ผมกินทั้งเม็ด เปรี้ยวไม่เหมือนมะนาวนะ ไม่เหมือนพวกมะเขือ มะเขือเทศ อืม รสชาติดี รสชาติดีเดียว ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผม มาเอาไปแล้วก็ลืมปลูก ก็ทิ้งไว้จนจนผิวเนี่ยมันยุบตัวมัน มันฟีบลงไปแล้วปรากฏว่า พอแงะออกมาได้กลิ่น หอมเบอร์รี่ มันหอมแปลกๆนะครับวันนี้เลย มาพิสูจน์ให้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะ อีกหนึ่งสัปดาห์ผมจะมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผลที่เก็บไปแล้ว เมื่อหมักได้ที่รสชาติจะเป็นอย่างไรทำไมมันถึงมีกลิ่นหอมนะครับ เนี่ยครับ เมื่อสักครู่ชิมไปแล้วรสมันเปรี้ยวแต่ มันจะไม่เปรี้ยวจี๊ดไม่เปรี้ยวโดด อืมเลยคิดว่าการทำอาหารน่าจะอร่อย ครับขออนุญาต ขออนุญาตเจ้าของบ้านถ่ายทำ ในคลิปเลยนะครับหวังว่าเจ้าของบ้านจะแวะเข้ามาดูนะครับ <laughs> นี่นะครับเก็บไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ ลูกที่สอง ขอไปสองลูกนะครับ ลูกที่สาม สามลูกครับใบมะอึกครับ ใบเป็นแบบนี้นะครับนี่ เตรียมจะบานผสมกลายเป็นลูกผลมะอึก นี่เป็นช่อดอกของกลางนี้เป็นดอกที่บานนะครับ บานไปแล้วก็จะมีผลติดตามมานะลักษณะเขาจะมีขน ใต้ข้อใบนี่ ผลอ่อนของมะอึกครับ มะอึกไม่ใช่สะอึกเตรียมสุก มีพวกเหล่าผึ้ง มาผสมพันธุ์มะอึกนะครับผสมเกสรให้ ใบมีขนนะครับถ้าใครแพ้ขนก็อย่าไปจับ ผมนี่ไม่ไม่แพ้อะไรนะวันนี้นะครับเพราะว่า กินยาแก้แพ้ดักมาแล้วครับมะอึกนะครับหาชมได้ยากแล้วนะครับ บ้านใครยังมีก็เก็บรักษาเผ่าพันธุ์เอาไว้ เป็นต้นอ่อนของมะอึกนะครับ นี่นะครับต้นอ่อนมะอึก พองอกมาจะเริ่มมีขนนะครับเล็กๆขึ้นมา อาจารย์เกยูนเขาเพาะเอาไว้ได้ก็ชี้ให้ผมดูนะครับ ก็ขออนุญาตมาถ่ายทำเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับเผื่อน้องๆหนูๆเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ถ่ายบันทึกเก็บไว้ สำหรับต้นมะอึกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูว่าเมื่อทิ้งเอาไว้ ประมาณ สิบถึงสัปดาห์จะเป็นยังไง จะมีกลิ่นหอม เหมือน ที่ผมเคยได้กลิ่นเมื่อสักครั้งก่อนหรือเปล่าผมติดตามชมนะครับ